สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจาะลึกมวย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากทางช่องไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า มีวันนี้เพราะพี่ให้ข้อความจากซุปเปอร์บอนกล่าวถึงบัวขาว วันนั้นผมไปชกที่ประเทศออสเตรเลีย และได้เจอกับพี่บัวขาว หลังจากที่ผมชกเสร็จ ผมก็ไม่มีรายการชกอีกเลย จนพี่บัวขาวชวนผมมาซ้อมด้วย และหารายการต่างประเทศให้ผมชก เพราะว่าผมตัวใหญ่ ชกต่างประเทศมันดีกว่า ได้เงินเยอะกว่า ก็คือเดินตามรอยพี่บัวขาวเลย และผมน่ะก็ได้อยู่กับพี่บัวขาวประมาณหกปี คือผมได้เรียนรู้จากพี่บัวขาวในการชกที่ต่างประเทศ นี่คือบุคคลที่เปรียบเสมือน ผู้มีพระคุณของซุปเปอร์บอน เพราะถ้าไม่มีพี่บัวขาวในวันนั้น บางทีก็อาจจะไม่มีซุปเปอร์บอนในวันนี้ ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ซึ่งภายหลังนะครับ แฟนๆต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมซุปเปอร์บอนดังนี้ครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าคนรู้คุณมีแต่เจริญรุ่งเรืองให้กำลังใจครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีครับ รักษาไว้ครับเจริญเจริญ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสุดยอดครับ ไม่ลืมบุญคุณคนมีแต่เจริญยิ่งขึ้นไปครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า บุญคุณสมควรได้รับการกล่าวถึง อย่างมีความสำนึก สุดยอดครับ ชื่นชมครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขอให้ยืนระยะในการเป็นนักมวยยาวๆตามบัวขาวนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ชื่นชมทั้งคู่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์นักมวยที่มีความรู้มากขึ้น รักการศึกษาและกตัญญูรู้คุณแผ่นดิน ชาติศาสตร์กษัตริย์ และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นการสร้างคุณค่าให้กับตนเอง และบ้านเมืองอย่างแท้จริง เป็นกำลังใจให้นะคะ ความคืบหน้าพี่ชายตะวันฉายกังวลน้องชาย อาจจะเสียแชมป์ให้กับซุปเปอร์บอน พี่ชายแท้ๆของตะวันฉายมีความกังวลว่าน้องชายจะพ่ายแพ้ซุปเปอร์บอนหลังได้คิวชกป้องกันตำแหน่งแชมป์ในเดือนสุดท้ายของปี ไฟท์ระหว่างซ้ายดารา ตะวันฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์กับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน อดีตราชันคิก boxing รุ่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้ถูกยกเลิกไฟท์ไปเพราะซุปเปอร์บอนนั้นมีอาการบาดเจ็บ ตะวันฉายขึ้นสังเวียนกับมวยแทนอย่างโจณัฐวุฒิสำหรับการชกระหว่างทั้งคู่นั้น แม้จะแลกหมัดเท้ากันได้อย่างดุเดือด แต่ท้ายที่สุดแล้วตะวันฉายที่ออกอาวุธได้เข้าเป้ามีภาษีดีกว่า ก็เอาชนะไปจนได้ ชนะโจณัฐวุฒิไปด้วยคะแนนเอกฉันท์เก็บแต้มชัยชนะในรูปแบบของคิก boxing ได้เป็นครั้งที่สองติดต่อกัน และตอนนี้ถึงเวลาที่ตะวันฉายจะได้กลับมาชกในกติกามวยไทยที่เจ้าตัวนั้นถนัดในฐานะแชมป์โลก โดยเจ้าตัวนั้นมุ่งมั่นเตรียมตัวเต็มที่เพื่อเผชิญหน้ากับผู้ท้าชิงตัวพ่ออย่างซุปเปอร์บอนที่เป็นเจ้าถิ่นรุ่นของเฟเธอร์เวทมานาน แถมมีประสบการณ์จัดเจนบนสังเวียนครั้งนี้ จึงเป็นการพิสูจน์ฝีมือเจ้าฉายาซ้ายดาราว่าเขานั้นจะแข็งแกร่งพอที่จะครองบัลลังก์ต่อไปได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามล่าสุดนั้น ซาเวียพี่ชายแท้ๆของตะวันฉายเป็นห่วงน้อง โดยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าจากฟอร์มไฟท์ที่แล้วนั้นตะวันฉายไม่น่าจะสู้ซุปเปอร์บอนได้เลย แย่แน่งานนี้สำหรับศึกหยุดโลกระหว่างตะวันฉาย ปะทะซุปเปอร์บอนในศึก ONE Fight Night สิบเจ็ด ณ สนามมวยเวทีลุมพินี เมื่อจะมีการถ่ายทอดสดในช่วง prime time ของอเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าของวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ เริ่มคู่แรกเวลา เจ็ดนาฬิกา ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ เฟซบุ๊ก ส่องมวยไทยได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สองนักชกไทยที่ฟันโบนัสเยอะที่สุด นับตั้งแต่รายการวันเริ่มมีการแจกโบนัสให้กับนักมวยครั้งแรก เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านมาจนถึงตอนนี้เป็นระยะเวลาประมาณปีกว่าๆ ในบรรดานักมวยไทยด้วยกัน ตะวันฉายและรถถัง คือสองนักชกที่ได้รับโบนัสเยอะที่สุด ตะวันฉาย พีเคแสนชัย เคยได้รับโบนัส สาม ครั้ง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าจุดหก ล้านบาท วงเล็บโดยประมาณ ส่วนรถถังจิตเมืองนนท์เคยได้รับโบนัส สอง ครั้ง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าล้านหกแสนบาท โดยประมาณ ด้านตะวันฉายนะครับ กว่าจะมาเป็นตะวันฉาย ซ้ายดารา ตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ซูเปอร์สตาร์ค่าตัวเงินล้าน ที่พ่วงดีกรี แชมป์หลายสถาบัน และรางวัลเกียรติยศอีกมากมายในวันนี้ หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่านักมวยหน้าหล่อคนนี้นั้น เคยผ่านทั้งจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดในชีวิต จากครั้งหนึ่งมีชีวิตอยู่ที่อู้ฟู่ระดับเป็นคุณหนูจนกระทั่งชีวิตพลิกผันสู่การเป็นนักมวยอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเอง ตะวันฉายชื่อจริงว่าณรงค์ศักดิ์แก้วมาลา ชื่อเล่นว่ากัน เกิดเมื่อ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีพี่น้องทั้งหมด สาม คน เจ้าตัวเป็นคนเล็ก เติบโตในครอบครัวที่มีอันจะกิน บิดาเป็นนักธุรกิจใหญ่ในจังหวัดชลบุรี ลงทุนร่วมกับพี่เขยและเครือญาติ ทำธุรกิจท่องเที่ยวในเกาะล้านจังหวัดชลบุรีในนามของทัวร์วิไลสมุทร มีเรือข้ามฝั่งหลายลำ นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารในเกาะล้านไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วย ในวัยเด็กนั้นตะวันฉายจำได้ดีว่าเขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย มีรถไปรับไปส่งโรงเรียน อยากได้ก็ได้ ทั้งเสื้อผ้าของเล่น เรียกได้ว่าเป็นคุณหนูกันเลยก็ว่าได้ ส่วนรถถังจิตเมืองนนท์นั้น รถถังมีชื่อจริงชื่อว่าธินกรศรีสวัสดิ์ เกิดที่อำเภอ ป่าพยอม จังหวัดพัทลุง เริ่มต่อยมวยตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ ก่อนที่จะเดินทางทั่วภาคใต้ โดยใช้ชื่อรถถังเกียรติชูโฉม จากนั้นเขาได้เดินทางมาแข่งที่กรุงเทพครั้งแรก โดยเป็นฝ่ายเสมอกับขุนเดียวพยัคฆ์คำพันธ์ที่สนามมวยราชดำเนินครั้นต่อมารถถังเป็นฝ่ายเสมอกับปืนกลต่อสุรัตน์ ที่เวทีอตก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก รถถังเป็นฝ่ายชนะปืนกลต่อสุรัตน์ที่เวทีเทพประสิทธิ์พัทยา ส่วนในรายการมวยไทยเจ็ดสี ของปีเดียวกันนั้น รถถังเป็นฝ่ายแพ้น็อกแสงเทียน สอสอนสิงห์ และได้มีการชกมวยมาเรื่อยๆนะครับ จนมีชื่อเสียงและชัยชนะมากมายจนมาถึงทุกวันนี้ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook เอฟ ซี มวยไทยเจ็ดสี ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สร้างมาเองกับมือ สร้างมาตั้งแต่ที่ยังไม่มีใครรู้จัก เหนื่อยแทบตายกว่าจะมาได้ขนาดนี้ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ผิดหวังเสียใจร้องไห้ คนดูถูก สายตา คนเหยียดหยาม เราสองคนแม่ลูกก็ผ่านมันมาได้หมด จนประสบความสำเร็จ ได้ค่าตัวถึง สิบ ล้านบาท คนแรกของมวยไทย คนแรกของประเทศไทย จากค่าตัวที่ได้รับครั้งแรก ตอนชก สี่สิบห้า กิโลกรัม ได้แค่ ห้าพัน บาท จนถึงวันนี้ถึงได้ สิบ ล้านบาทไทย ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะ แต่มันได้มาเพราะฝีมือและความอดทนล้วนๆ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้มีภาพของรถถังจิตเมืองนนท์และซ้อเอนะครับ ถ่ายคู่กัน ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า วันแชมเปี้ยนชิพ คือคนสานต่อรถถัง คนตั้งต้นคือซ้อเอ ขอชมผู้หญิงคนนี้นะคะ เราคือคนของประชาชน อดทนไว้ ยอมรับได้ทั้งคำติและคำชม ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ประกบคู่มวยมาแต่ละคู่น่ะ ให้สูสีและก็บอกให้กรรมการตัดสินให้ถูกต้องนะ เสี่ยถังดังแน่นอน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า รถถังมีโอกาสดีด้วยครับ เพราะวันให้โอกาสนักมวยไทยมากจริงๆ มวยสมัยก่อนน่ะ เก่งกว่ารถถังตั้งเยอะ แต่ขาดโอกาสแบบนี้น่ะ ค่าตัวจึงห่างกันลิบลับ วันคือผู้ที่ทำให้มวยไทยเป็นที่รู้จักทั่วโลก เพราะมีการถ่ายทอดสดการต่อสู้ทุกนัด ทำให้กีฬามวยไทยนั้นเป็นอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวได้ดี ช่วยกันสนับสนุน ขอชื่นชมและชื่นชอบครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ซ้อคนเก่ง เก่งที่สุดในโลกเลยครับ เรื่องโพสต์แซะเบาๆบ้างนะ ซ้อ ดราม่าแล้ว แฟนมวยมองต่าง โจณัฐวุฒิออกอาวุธชัดกว่า น่าจะชนะตะวันฉายในการชกกติกาคิก boxing ศึกวันไฟท์ไนท์ สิบห้า สนามมวยลุมพินี หลังซ้ายดาราตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม แชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท เบียดเอาชนะ สโมกกินโจ ณัฐวุฒิ นักชกรุ่นพี่ได้อย่างสนุกในการชกกติกาคิก boxing ศึกวันไฟท์ไนท์ สิบห้า สนามมวยลุมพินี ตะวันฉายเบียดเอาชนะโจณัฐวุฒิไปได้อย่างสนุก โดยตะวันฉายนั้นได้กล่าวชื่นชมโจณัฐวุฒิว่าเป็นนักชกที่แข็งแกร่ง แม้จะเป็นมวยแทนก็ตามทว่าหลังเกมปรากฏว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากในโลกออนไลน์ ต่างแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยกับผลการตัดสินในคู่นี้ โดยมองว่าโจณัฐวุฒิที่แม้จะเป็นมวยแทนและอายุมากกว่า แต่สามารถออกอาวุธได้ดีและชัดเจนกว่า โดยเฉพาะลูกเตะขวาเจาะยาง น่าจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะคะแนนตะวันฉายไปได้ โดยแฟนๆมวยนะครับ ต่างก็ได้แสดงความคิดเห็นกันดังนี้ คนแรกคอมเมนต์ว่ามองว่าโจครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโจหนึ่ง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแวะมาดูเซียนมวยคุยกันครับ ถัดมานะครับโจ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมว่าโจชนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโจชนะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่เอกฉันท์นะ ค้านมากๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ซ้ายผ่านตลอด โจโดนแล้ว มีอาการเลยเสียเปรียบครับ เพราะกฎของคิก boxing เน้นออกอาวุธเยอะเข้าเป้า แล้วเอาตัวรอดได้ ไม่ใช่ว่าตะวันฉายจะไม่โดนหมัดโจนะครับ เพราะกรรมการน่ะจะเอามาบวกลบในการออกอาวุธอีกทีครับ และจะนำมาสรุปผลคะแนนครับ ซึ่งตะวันฉายเป็นต่อตั้งแต่ยังไม่ชก เลยทำให้มีส่วนกับผลการชนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อย่าซีเรียส ผมมองในแบบเป็นกลางครับ ไม่ใช่ชอบใครเป็นการส่วนตัวแล้ว คนนั้นต้องชนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พี่โจชกได้สนุกครับ อายุไม่สำคัญจริงๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ก็ตามนั้น ยกสาม นักชกเขารู้ตัวแล้ว ใครชนะใครแพ้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า โจทำได้ดีมากๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ผมว่าโจควรได้รับการชูมือนะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ผมว่าโจเป็นผู้ชนะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แอบมาดูระดับเทพกรรมการเขาเม้นกันเฉยๆครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า โจชนะชัดๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าต้องชนะขาดกว่านี้ โดยแฟนมวยออนไลน์นะครับ ต่างมองว่าโจณัฐวุฒิน่าจะเป็นผู้ชนะในการชกในไฟต์นี้นะครับ แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ